วันนี้ นอน ไปอาบน้ำแล้วก็ ทำการบ้าน เกี่ยวกับตัวละคร ละครเรื่องใหม่จะออกเมื่อไหร่จะได้ไหม แจ็คเป็นไงบ้างคะโห บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับ ต้องรอดูครับผม เปิดกล้องเมื่อไหร่ครับ บอกได้ปะ เดี๋ยวเขาบอกเอง เดี๋ยว เอ่อ OnlyFans Official บอก จริงๆก็ บอกคร่าวๆไปแล้วตอนในนี้นะ ตอนแถลงข่าว เดือนมิถุนาน่าจะถ้า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับ ชินเจ้า คิดถึงเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ Are you feel sick? I think I can feel a little bit, but it's okay. Not too much. โอ้ยเหมือนจะป่วยอ่ะ Hi guys, how are you? Sayang. Sayang, what does mean? Just say hi, right? พี่กินข้าวยังคะยังครับ ยังไม่ได้กินข้าวเย็นครับผม จะกินข้าวยัง <laughs> Hola. Good. ตอนนี้จะวาดรูปเหรอคะเปล่าครับ นั่งคิดงานครับ ทำการบ้านครับ หาเพื่อนทำการบ้าน How's your day today? Not good, not bad, just same the day. Nothing special. Just work out, just wake up uh, early morning. Today I go work out two times. Mm. Tired. <laughs> Can you kiss? Kiss? พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ อ่านออกแต่แบบว่า แต่พูดไม่ได้ เศร้าอ่ะ ตอนเด็กๆนั้นจะตั้งใจเรียน คือตอนเด็กๆ เอิร์ธเรียน อี พี English อี พี นะ เป็นเป็นแบบว่าเป็นของที่แบบคนฝรั่งเอ่อมาสอนในคลาสเรียนอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเซนเซนจอนในในเครือเซนจอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ตั้งใจเรียนนะเขาดุอ่ะ <laughs> อย่างนี้เขาไม่ดุหรอกแต่แบบเอิร์ธแบบว่าหัวสมองเอิร์ธช้ากว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่ามันยากกว่าคนอื่น จริงๆมันก็ไม่ได้ยากแต่แค่ตอนเด็กๆไงไม่ค่อยตั้งใจเรียนด้วยบวกกับแบบรู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่กลับชอบภาษาไทยงงมาก <laughs> ไม่ชอบภาษาอังกฤษแต่ชอบภาษาไทย <laughs> น่าจะตั้งใจเรียนตอนเด็กๆ คือจริงๆตอนโตตอนทำงานนะก็ไปลงเรียนคอร์สอังกฤษนะเรียนอังกฤษแต่แบบว่าช่วงนั้นเนี่ยไปเรียนด้วยแล้วก็ไปทำงานด้วยก็ไม่ไหว แล้วก็การบ้านก็ค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบพักเรียนไปก่อน บาบูไฮ How was your OnlyFans acting คะ โอ้ เอาจริงๆเอิร์ธยังนึกภาพไม่ออกเลยอะว่าตัวเองจะเล่นยังไงอะ ยังคุยกับผู้กำกับอยู่เลยว่า แจ็คเนี่ยเขาเป็น บุคลิก บุคลิกของเขาแบบอันดับเขาเรียกว่าอะไรบุคลิกเด่นของเขาว่าคืออะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ย เครียดนะ <laughs> ปกตินั่นแหละทุกครั้งที่เอิร์ธจะเล่นละครเอิร์ธก็จะเครียดอย่างเงี้ยแหละ ก็ทำเท่าที่เข้าใจก็ได้ ใช่ไหมทุกคน อย่ากดดันตัวเอง เฮ้ย น่าตกใจ ไม่ได้ต้องเครียดเดี๋ยวพาไปกินข้าว ใครอะปาแปงปาแปง เอ้ยเดี๋ยวนี้ปาแปงเขามีคู่แล้วปาปาปอสนี่ใช่ไหม ฝากดูคุณครูเขาด้วยนะครับ <laughs> น่ารักเชียว อะไรอ่ะปาแปงพิมพ์อะไรมาไม่ได้ต้องไม่ได้ต้องเครียดเดี๋ยวพาไปกินข้าวคืออะไร คืออะไรวะ ไม่ต้องเครียดเดี๋ยวพาไปกินข้าวอ๋อ จ้ะจ้ะจ้ะ เพิ่งเคยดูนิทานพันดาวครั้งแรกค่ะ เพิ่งได้รู้จักพี่เอิร์ธครั้งแรกเลยโดนตกเข้าเต็มเปาเลยครับเอ้ยขอบคุณครับ ฝากติดตามผลงานต่อไปด้วยนะครับผมรักกันนานๆนะครับ ผมจะทำผลงานออกมาให้ทุกคนได้ชมกัน นะ มีคนบอกว่า ตัวจริงเอิร์ธชอบหยุ่มแฟนคลับ ถ้าในโซเชียลเอิร์ธเอิร์ธแบบจะเป็นแบบว่า จะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ <laughs> จะไม่ค่อยหยุ่มเท่าไหร่ ซึ่งก็จริง ก็มันเป็น feel แบบว่าตอนเจอใช่ปะทุกคนชอบแซวอะแล้วเราทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย แบบเอิร์ธพี่เอิร์ธหล่อจังพี่เอิร์ธแบบพี่เอิร์ธพี่มิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำตัวไม่ถูกแล้วทีนี้เราก็รู้สึกทำไงดีวะแก้เขินก็เลยแบบ ใจดีสู้เสือก็เลยแบบมาดิมาใครไหนใครพูดอะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนแบบว่ากลัวนะ แต่แค่แบบไม่รู้จะทำยังไง จริงๆเป็นคนขี้อายมาก ตอนเด็กๆเคย